สวัสดีครับ
วันนี้ผมจะมาทดลองสุดยอดดาบสาย Sonic Wave ชิ้นใหม่อย่าง Patent Oriental Sword เพื่อประกอบการตัดสินใจสำหรับผู้ที่สนใจอยากจะหามาใช้ แต่ยังไม่มั่นใจ 100% นะครับ ซึ่งนอกจากการทดลองต่างๆ แล้ว ผมจะให้ข้อมูลสิ่งที่ผมคิดกับดาบเล่มนี้ ซึ่งก็อาจจะเหมือนหรือต่างจากผู้เล่นท่านอื่นก็ได้ และผมจะแบ่งการทดลองออกเป็น part ต่างๆ ดังนี้ครับ ดาบ Patent Oriental Sword เป็นดาบที่ได้รับการอัปเกรดจาก Oriental Sword โดยวิธีการอัปเกรด เราจะต้องดับเบิลคลิกบนกล่อง Oriental Sword Modification Cube และนำดาบ Oriental Sword ธรรมดาที่มีการอัปเกรดบวก 9 ขึ้นไป หยอดลงไป และกดอัปเกรด และคุณก็จะได้ดาบ Patent Oriental Sword บวก 7 มาครับ ซึ่งก็ต้องขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่า ไม่ว่าดาบจะบวกเท่าไหร่ที่เท่ากับหรือมากกว่าบวก 9 ค่าอัปเกรดที่คุณจะได้ก็คือบวก 7 option ทั้งหมดจะหาย และการ์ดที่ติดมากับอาวุธจะถูกทำลายนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ใส่การ์ดที่มีราคาแพงก็อย่าลืมไปถอดการ์ดกันซะก่อนนะครับ โดยคุณสมบัติดาบ Patent Oriental Sword ก็คือเพิ่ม Attack 15 หน่วยทุกๆการอัปเกรด 2 ขั้น เพิ่ม Damage Sonic Wave 10%ต่อการอัปเกรด 3 ขั้น เมื่ออัปเกรดบวก 7 อาวุธจะไม่มีวันเสียหาย และเพิ่ม SPD 10%และเมื่ออัปเกรดถึงบวก 11 เพิ่มค่า Crit Rate 15 หน่วย Crit Damage 15 หน่วย โดยดาบจะเป็นอาวุธเลเวล 4 ที่มี Attack อยู่ที่ 240 หน่วย น้ำหนัก 200 และใช้ได้ที่เลเวล 150 ถ้าใครอยากรู้ว่าดาบนี้มันโหดขนาดไหน ตอนนี้ผมอยู่ในห้อง Boss AO ซึ่งผมจะทำการลองใช้ดาบ Patent กระทืบมันดู ว่าจะจบทันหรือไม่ ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกที่ผมจะลง AO ด้วยดาบอื่นนอกจาก Lindy Hop นะ ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไง สรุปผลที่ได้ก็นับว่าน่าพอใจครับ ทีแรกเนี่ยผมเห็น damage ออก hit ละ 500,000 ก็คิดว่าไม่น่าทันแล้ว มันจะสะท้อนแล้ว แต่โชคดีที่มันติด Auto Sonic Wave 3 ทีติดช่วยไว้ได้ทัน เดี๋ยวเราจะลองเอาไปเทียบกับ Lindy Hop ดู เอาละตอนนี้เราอยู่กับเสา damage ขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งใน part นี้จะเป็นการเทียบ damage ระหว่าง Lindy Hop กับ Patent Oriental Sword ก่อน ผมจะกดแค่ buff AB กับ buff ตัวละครนะครับ ซึ่งผมจะทำการกดไรโด1ทีและสับแบบยาวๆ เพื่อดู damage แบบเฉลี่ยเฉลี่ย ซึ่ง Lindy Hop อันนี้ผมลงทุนเช่ามาทดสอบเลย เพราะว่าถ้าเกิดจะให้เราเอาไปเทียบกับบวก14 เนี่ย มันก็คงจะไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่ ก็ต้องเป็นบวก 11 เหมือนกันเนาะ และประดับผมจะเปลี่ยนจาก Dog Tag เป็น Illusion Booster เมื่อใช้ Patent นะครับผม ทีนี้มาดูกันว่าจะเป็นยังไง สำหรับผลการทำ damage ผมจะคำนวณจาก damage ไรโดและก็มาบวกกับ damage เฉลี่ยของการตี crit ธรรมดา 10 ฮิต ซึ่งผมจะใช้เลขเฉลี่ยแบบตรงกลางระหว่าง damage สูงสุดและต่ำสุดนะครับผม จะเห็นได้ว่า Lindy Hop เนี่ยสามารถทำ damage ต่อฮิตเฉลี่ยได้ประมาณ 44,950 โดย damage รวม 10 ฮิตบวกกับ damage ไรโด 2,500,000 รวมกันทั้งหมดจะอยู่ที่ 2,949,500 และ damage ของดาบ Patent Oriental Sword เฉลี่ยต่อฮิตจะอยู่ที่ 41,550 บวกกับ damage ไรโด 2,200,000 ก็จะเป็น 2,615,500 ทำให้ในแง่ของการไม่นับรวม damage auto skill เนี่ย Lindy Hop จะเป็นฝ่ายชนะไป ทีนี้การที่อาวุธชิ้นไหนจะดีกว่า มันจะพูดแบบเป๊ะๆไม่ได้ละ ไอโอกาสติด Sonic Wave เนี่ย มันจะออกบ่อยขนาดไหน ซึ่งเราก็ไม่สามารถรู้ได้ ก็จริงๆเนี่ยผมลองไปเช็คในเว็บ Divine Price มาแล้ว เหมือนโอกาสออกเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 7% ซึ่งก็นับว่าค่อนข้างเยอะ แต่มันก็เป็นอะไรที่ไม่ตายตัว เพราะในการโจมตี 10 ครั้งก็อาจจะออกสักครั้งหนึ่ง หรือว่าอาจจะออก 3 ครั้ง หรือก็อาจจะไม่ออกเลยก็ได้ ทำให้ในตอนนี้ถ้าจะให้สรุปออกมาเลย ว่าอันไหนมันดีกว่ากัน มันไม่สามารถทำได้ชัดเจนขนาดนั้น Lindy Hop มีดีตรงที่สามารถ burst damage ตอนต้นได้มากกว่า เพราะไรโดกับ damage ต่อฮิตแรงกว่าชัดเจน แต่ถ้าเป็นมอนที่ต้องฟันนานนิดนึง Patent Oriental Sword จะเริ่มแซงได้ตอนที่ Sonic Wave ลูกแรกออกนั่นแหละ ซึ่งดาบ Patent Oriental เนี่ยผมมองว่าถ้าคุณไม่ได้มี damage จากของสวมใส่อื่นมาช่วย burst damage มากนัก อย่างเช่นเซต Exotic หรือไม่ได้มีประดับมา combo กับ Lindy อย่าง Dog Tag หรือปกติเนี่ยเป็นคนที่ใช้เวลาปิดมอนนานอยู่แล้ว ให้ใช้ Patent เลยครับผม เพราะถ้าโดยปกติคุณใช้เวลาปิดมอนนาน มันจะมีโอกาสที่คุณจะดึง Auto SonicWave มาใช้ได้มากขึ้นนั่นเองสำหรับผมโดยส่วนตัวผมคงใช้ตามอารมณ์อะวันไหนอยากได้ feel auto skill เท่ๆ ก็ใช้ Patent วันไหนอยากเน้น damage หนักๆสะใจก็ใช้ Lindy ซึ่งจากข้อมูลทั้งหมดที่เราได้มา ผมว่าหลายๆท่านก็น่าจะได้คำตอบแล้วแหละว่าควรทำ Patent Oriental Sword ไว้ไหม ผมบอกเลยว่ามันไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะไม่หามาใช้อะ ถ้าคุณเป็นสุลต่านอยู่แล้ว คุณจะซื้อมาเล่นๆ ก็ไม่มีปัญหา ถ้าคุณตั้งงบของสวมใส่ไว้แค่กลางๆ คุณจบมอนช้าหน่อย ดาบเล่มนี้ก็นับว่าตอบโจทย์มากๆ ตามเหตุผลที่ได้กล่าวมาก่อนหน้า นอกจากนี้อนาคตของดาบ Patent Oriental Sword ก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เพราะจริงๆ ในอนาคตมันจะสามารถเสริม option เพื่อเพิ่ม damage มันขึ้นไปได้อีก ซึ่งแน่นอนถ้าเกิดคุณออปตรงสายเนี่ย ก็อาจจะแรงกว่า Lindy Hop ไปเลยก็ได้ และแน่นอนครับ option ที่ว่ามามันจะคล้ายๆกับ option แบบของเวอร์ชันแรก แต่ทรงพลังกว่าเดิมอีก สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้ ถ้าใครมีข้อมูลที่อยากจะมาแชร์กันก็สามารถมาคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ และถ้าชอบคลิปนี้สามารถกดติดตามเพื่อคอนเทนต์ในอนาคตได้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม
สวัสดีครับ